ไปต่อที่จังหวัดนครนายกนะคะ มีการจัดงานเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 100 ปี วันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ นายบัญชาชาวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ท่านนำส่วนราชการนะคะทำการ kick off การขับเคลื่อนโครงการ 1 หมู่บ้าน 1 ทางนี้มีผลผู้คนรักกันเฉลิมพระเกียรติโดยปลูกไม้ผลสองข้างทาง ปลูกพืชผักสวนครัวและพืชสมุนไพร เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 100 ปีวันประสูติ 6 พฤษภาคม 2566 ที่บริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนะคะโดยอย่างที่เราเห็นกันอยู่ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างก็แต่งกายด้วยเสื้อผ้าไทยสวยงามเลยทีเดียวค่ะซึ่งการจัดกิจกรรมนี้เป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบ 100 ปีวันประสูติ 6 พฤษภาคม 2566 และเพื่อสร้างพลังความต่อเนื่องการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอในการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนค่ะ โดยกิจกรรมทางนี้นะคะก็จะมีผลผู้คนรักกันเนี่ยนะคะเกิดจากแนวคิดในการสร้างคลังอาหารของชุมชนโดยใช้พื้นที่สาธารณะ ปลูกไม้ผลสองข้างทางปลูกพืชผักสวนครัวและปลูกพืชสมุนไพรถนนกินได้ปลอดภัยไร้สารพิษแลกเปลี่ยนผลผลิตและแบ่งปันเพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่ประชาชนให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ